ซื้อของมาให้แกกิน
ผมอยากให้พ่อกลับบ้าน
พ่อเพิ่งจะมาอีกแล้ว
พ่อกลับไปก่อน
เด็กใหม่ที่เข้ามาวันนี้พ่อมันมาหาไล่พ่อกลับไป
ไม่คิดจะเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่มั้งเหรอ
เป็นลูกที่เลวมากเลย
ทำไมคุณไปไล่เขาเหมือนหมูเหมือนหมาอย่างนั้นน่ะ
ถ้ามีคนมาเห็นสภาพพ่อผมแบบนี้ผมรับไม่ได้ครับเฮีย เดี๋ยวพ่อ พ่อมาทำไมอ่ะ
พ่อซื้อของมาให้แกกินเพราะเห็นว่าแกทำงานคงไม่มีเวลาออกไปซื้อ
ไม่เป็นไร พ่อกลับบ้านไปก่อน ผมมีอาหาร พนักงานเรียบร้อยแล้วพ่อไม่ต้องห่วงเลยครับพ่อกลับบ้านไปโอเคปะ
พ่อเพิ่งจะมาอีกแล้วรีบกลับไปไหน
ไม่เป็นไรพ่อเชื่อผมพ่อกลับไปก่อน นะครับ ผมมีอาหารพนักงานเรียบร้อยแล้วพ่อไม่ต้องห่วง ผมอยากให้พ่อกลับบ้านแล้วเดี๋ยวตอนเย็นไปเจอกัน
แต่ว่าไหนๆพ่อก็ซื้อมาให้แล้วแกก็เอาไปกินก็แล้วกัน
ไม่ดีกว่าครับพ่อ พ่อรีบกลับบ้านก่อนนะเชื่อผม เชื่อผม ไปเลยครับพ่อ เดี๋ยวผมจัดการเองครับพ่อกลับไปก่อนเลยรีบกลับไปเลยครับพ่อ
เฮ้ยคุณลุงครับคุณลุงครับสวัสดีครับ เฮ้ย ลูกชายคุณลุงเอาของมาให้อะครับ
ฝากของมา
ใช่ครับ
เอ้าเมื่อกี้ผมเพิ่งจะเจอเขาเอง
อ๋อเขาคงติดงานนะครับคุณลุงเนี่ยเขาตั้งใจเอาของมาให้แล้วให้ผมเอามาให้อะครับครับ
เขาซื้อมาให้จริง
นี่อันนี้เขาเลือกเองเลยนะครับคุณลุงรับไว้สิครับ ลูกชายเขารักคุณลุงมากเลยนะครับที่เขาเอามาให้ไม่ได้เนี่ยคืองานเขายุ่งมากเลยครับ
ก็เมื่อกี้เจอเขาก็ยังไม่เห็นให้เอามาฝากมาให้มาใช่ ทำไมไม่ฝากมาให้อ่ะ
อ๋อ โหงานยุ่งลูกค้าเยอะตอนเนี้ยงานที่โชว์รูมเต็มไปหมดเลยครับเขาอาจจะไม่ได้ว่างเอามาให้คุณลุงอะครับ
ก็เมื่อกี้นี่ผมเจอเขา อยากจะซื้อของมาให้เขากิน เขายังไม่เอาแล้วแถมยังไล่ลุงกลับ
อ๋อเขาคงติดงานนะครับคุณลุง ครับเขารักคุณลุงจริงๆนะครับคุณลุง
โอเคขอบใจมากนะ
ครับผม
ไปละ
ครับสวัสดีครับ
อู้งานอะไรอยู่อะ
คุยงานอยู่
คุยกับสาวอีกแล้วเนี่ย
สาวสื่ออะไรคุยงาน
มีเรื่องจะมาเมาส์
เอาเมาอะไร
เฮ้ยญาติเมาส์กันก่อนนี่
อะไร
คันปากแล้วเนี่ย
เออทำไมมีอะไร
พี่ เห็นเด็กใหม่ที่เข้ามาปะ
อืม
ไอ้นั่นอะวันนี้พ่อมันมาหาด้วยนะ
อ๋อพ่อมา
เออ
เพราะมันมีพ่อด้วยเหรอ
มีดิ เหมือนลูกแง่เลยพี่มีพ่อมาหาเอาอาหารมาให้
โอ้ต้องเอาอาหารมาให้ด้วยเหรอ
เออแต่พี่รู้ไหมมันทำไง
ทำไง
ไล่พ่อกลับไป
อุ้ยทำไมอ่ะไล่พ่อกลับเลยเหรอ
เออมันบอกพ่ออย่ามาอายเขา
แล้วทำไมอ่ะมันอายเหรอพ่อมันจนเหรอ
ก็ดูท่าทางดูจนอยู่นะพี่
แต่ก็ดูน่าสงสารมันแหละดูมันก็ไม่ค่อยมีตังค์อ่ะ
พี่แล้วพ่ออายุเยอะมากเลยนะดูแก่แล้วอะแล้วแบบพ่อเดินมาจากไหนก็ไม่รู้อะแล้วไล่พ่อกลับไปแม่งเลวมากเลยเป็นลูกที่เลวมากเลย
แต่ก็ดูมันก็ไม่ค่อยทำงานทำการมันก็กระตือรือร้นไม่คิดจะเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่มั้งเหรอ
นั่นน่ะดิมันคนไม่ดีเลยเนาะพี่เนาะ
งานการไม่ทำวันๆเราเดี๋ยวนั่งเมาส์มอยเมาส์เรื่องชาวบ้านนินทาชาวบ้าน
มันเหรอพี่
มึงอะ
แหมฉันมีหน้าที่ประชาสัมพันธ์พี่ไม่รู้เหรอ
ประชาสัมพันธ์เรื่องอะไร
เรื่องคนในบริษัทไงเรื่องภายใน
เรื่องชาวบ้าน
แหม แล้วนี่คุยกับใครอะพี่
ลูกค้า
ผู้หญิงคนใหม่ อุ้ยมูดมีคนใหม่อีกแล้วใช่ป่ะพี่เดี๋ยวไปประชาสัมพันธ์ให้
ลูกค้า
นี่
เอาอะไรอ๋อ F เดี๋ยว F ให้จ้า
แค่ให้ฉันได้บอกเธอ สักคำพูดนี้
เฮ้ยน้อง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเอารถไปเช็คให้พี่หน่อย
พี่ดูดิดูมันลูกค้าเข้ามาปุ๊บไปประจบประแจงเลย
ก็ ดีแล้วไงลูกค้ามาก็มันไปต้อนรับก็ถูกต้องแล้ว
พี่ดูมันเลือกประจบประแจงใส่ลูกค้ารวยๆทั้งนั้นเลย
เอ้าแล้วร้านเรามีลูกค้าไม่รวยด้วยเหรอ
เออจริงวะลืม ร้านมันซุปเปอร์คาร์นี่นะ
เออ
เช็คอะไรครับ
เฮ้ย นี่ พี่โบวี่ โบวี่นักร้องอ่ะ
ครับ จำผมได้ยังไงครับ
กูจำได้ดิพี่ร้องเพลงวาดไว้อ่ะ
ที่เธอเคยบอกฉันอย่าร้องไห้
โอ้นั่นโบกี้ไลออนพี่ผมก็เล่นมุกเนี่ยพี่ก็เป็นคนตลกนะเนี่ย
อ๋อ ยอมจำนนให้ฟ้าลินนี่อันน้ใช่ครับขอบคุณมากเลยจำได้ด้วย
พี่เลยอันนี้เลยีอันนี้เลยใช่พี่
พี่รู้จักเพลงนี้มันร้องไหม
เพลงที่มันร้องก็ฟังคุ้นๆนะ
เพลงอะไรอะ
ไอ้ยอมจำนนไง
ยอมจำนนร้องไงอะพี่
ก็ยอมจำนนให้ฟ้าดินแยกเราไกลกัน
ไม่เห็นเคยได้ยินเลยสงสัยฉันเกิดไม่ทันนะพี่
แต่หน้าแกเกิดทันนะ
ไม่ทัน
ไม่ทันก็ไม่ทัน
ไม่เคยได้ยินหรอกแค่ให้ฉันได้พบเธอ ไม่ใช่เพลงนี้หรอกรู้
ยอมจำนวนฟ้าดิน
จำได้ไหมเนี่ย
พี่เป็นนักร้องแล้วพี่หายไปไหนมาตั้งนานนะพี่
พอดีผมไปเปิดอู่อยู่ที่อเมริกาครับ14 ปีแล้วครับ
พี่ มันน่ะ ไปอยู่อเมริกาได้ไง ดูท่าทางมันน่ะเป็นแค่ช่างธรรมดาไม่มีทางที่มันจะไปอยู่อเมริกาได้หรอก
เมกาบางนาไง
เออถ้าเป็นอันนั้นอะเป็นไปได้พี่อุ้ยถ้าคนอย่างมันไปอยู่อเมริกานะฉันนี่ไปอยู่ดาวอังคารแล้ว
จะเป็นเอเลี่ยนเหรอ
พูดให้มันดีๆหน่อยสิพี่อืม
โอ้งี้พี่รวยมากเลยไหมพี่เป็นนักร้องร้องเพลงนาน10แล้วไปเปิดอู่ที่นู่นอ่ะพี่ต้องรวยมากแน่เลยพี่ burn out จากการร้องเพลงใช่ไหมล่ะไปเปิดอู่อ่ะ
โอ้ ไม่ได้ด้วยหรอกครับผมไปเปิดอู่ที่นู่นไปเปิดปิดปิดประตูนะครับ
แหมพี่เป็นคนอารมณ์ขันดีเนี่ยแหมแล้วกลับมาไทยนานยังพี่
โอ้ก็กลับมาได้เดือน2 เดือนแล้วครับ
พี่อย่าบอกนะ ว่าพี่เป็นเจ้าของอู่รถที่เนี่ย
ไม่ใช่หรอกครับผมไม่ได้เป็นเจ้าของอู่ผมตกงานเลยครับตอนนี้คือ เดี๋ยวก่อนนะฮะ หน้าพี่เหมือนเฮียอะไรสักอย่างหนึ่งครับ พี่เป็นเจ้าของค่ายเพลงเปล่า ใช่ไหมครับโหเฮีย ถ้าพี่เป็นเจ้าของค่ายเพลงเดี๋ยวพี่รู้จักใครเนี่ย ติดต่อให้ผมหน่อยได้ไหมครับ
พี่โบวี่ผมว่าไม่ใช่เจ้าของค่ายเพลงหรอกผมมาทำธุรกิจแต่ผมมีเพื่อนเป็นเจ้าของค่ายเพลง
จริงเหรอครับ
เดี๋ยวผมจัดการให้
โบวี่สออุดมศักดิ์ใช่ไหมครับ
นั่นค่ายมวยพี่เพื่อนผมทำค่ายเพลงเฮียฮี่เฮียฮี่
เฮียฮี่คุ้นๆนะครับเหมือนเป็นเพื่อนกับเฮียอะไรสักอย่างนะครับ
นั่น
ไม่เป็นไรครับโอ้ยยังไงก็ฝากได้ฝากตัวด้วยนะครับพี่
เดี๋ยวผมติดต่อให้พี่
ได้ครับเอา
ว่าก่อนอื่นอะเช็ครถให้ผมก่อน
อ๋อได้เลยครับ
มัน service พอดี
โอเคครับได้ครับเฮีย
service พอดีเดี๋ยวผมมาเดี๋ยวผมไปโทรหาเพื่อนก่อนเพื่อนผม
จริงปะเนี่ย
โทรฮัลโหลเฮีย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 ไม่รับพี่ฮัลโหลกูเหรอกูไอพี่เขามาเขาอยากร้องเพลงกู
ครับเฮีย วันนี้เรียกผมมามีอะไรป่ะครับ
อ่ะคุณโบวี่ ผมมีเรื่องจะคุยกับคุณเมื่อเช้าผมเห็นพ่อคุณอ่ะเข้ามาหาที่โชว์รูม แล้วทำไมคุณไปไล่เขาเหมือนหมูเหมือนหมาอย่างนั้นอ่ะเขาเป็นพ่อคุณนะ
เฮียเห็นด้วยเหรอครับ
ก็คุณปฏิบัติกับเขาได้ยังไงอ่ะพ่อคุณทั้งคนคุณไปทำอย่างนั้นได้ยังไง
แล้วเฮียไม่คิดเหรอครับว่า ถ้ามีคนมาเห็นสภาพพ่อผมแบบนี้ แล้วพ่อผมมาปฏิบัติกับผมแบบนี้ ผมรับไม่ได้ครับเฮีย
ทำไมเหรอคุณอายที่พ่อคุณจนเหรอแต่งตัวไม่ดีอย่างนี้เหรอ แล้วทำไมเขาไม่เห็นจะอายเลยเวลาคุณทำตัวอย่างเงี้ยแต่งตัวอย่างเงี้ย
ผมไม่อยากให้ใครมาเห็นพ่อมา ปฏิบัติกับผมเหมือนผมเป็นลูกแง่อย่างเงี้ย ผมไม่ชอบครับ
คุณดูไหม เวลาคุณลำบากเนี่ย ใครเป็นคนยื่นมือเข้ามาช่วยคุณ มีแต่พ่อคุณทั้งนั้นแหละ ผมจะบอกคุณเอาไว้นะ ถ้าคุณยังดูแลพ่อคุณครอบครัวคุณ และเป้ากางเกงของคุณไม่ดีแบบเนี้ย ผมก็ไม่ไว้ใจให้คุณมาดูแลที่นี่หรอก
ครับ
อย่าลืมดูแลเป้ากางเกงด้วยนะ ผู้หญิงก็ดูเยอะเด็กก็ดูเยอะ
อ๋อขอโทษครับเฮีย ผมไม่ได้ตั้งใจว่ามันจะขาดขนาดนี้ครับเฮีย
นี่คุณเป็นช่างนะคุณไม่ใช่เป็นเซลล์ จะมาขายของแบบนี้ไม่ได้
ครับเฮีย ผมต้องขอโทษเฮียจริงๆนะครับ
คุณกลับไปดูแลพ่อคุณให้ดีแล้วกันเอาไว้คุณไปดูแลครอบครัวคุณได้เมื่อไหร่นะ คุณค่อยมาทำงานที่นี่
ขอบคุณมากนะครับเฮียที่ยังให้โอกาสผม ผมจะกลับไปดูแลพ่อให้ดีที่สุดครับ ผมจะดูแลป้ากางเกงด้วยครับถ้าเป็นไปได้เนี่ย เฮียให้โอกาสผมกลับมาดูแลงานของเฮียอีกครั้งนะครับ
อ่ะ ถ้าคุณขอผมก็ให้ กลับไปเลยไปดูแลพ่อคุณเลย
ผมจะกลับไปเย็บเป้าครับเฮีย ขอบคุณครับเฮีย พ่อ ผมนึกว่าพ่อกลับบ้านแล้ว
ก็กลับมาหาเราไง
ผมก็ยังคิดว่า ผมอยากจะ ไปคุยกับพ่อเหมือนกันครับ พ่อครับ ผมขอโทษครับ ผมมัวแต่ยุ่งเรื่องงานจน ลืมไปว่า สิ่งที่สำคัญที่สุดของผมคือครอบครัวครับคือพ่อครับ
ไม่เป็นไร พ่อหาวิธีแก้ให้เราละ
ยังไงครับพ่อ
พ่อซื้อที่นี่ไว้ให้แกแล้ว เออ คุณเป็นเจ้าของที่นี่ใช่ไหม
อ๋อใช่ครับผมเป็นเจ้าของที่นี่ครับ
จะขายไหม
ขายรถเหรอครับนี่คันนี้เลยครับเบนซ์ 1.3 ล้านครับ
ไม่ใช่มันเป็นขายโชว์รูมเนี่ย
โชว์รูมนี่เหรอครับ
จะขายเท่าไหร่
ผมคงขายสัก200 ล้านครับ
ผมให้500 ล้าน
500 ล้านเลยเหรอครับโอ้โห ได้ครับ ว่าแต่ว่าคุณลุงจะซื้อโชว์รูมไปทำอะไรครับ
ก็จะไปให้ลูกมันบริหาร
ให้ลูกชายคุณลุงบริหารไอ้โบวี่นี่แหละครับ โอ้โหงานมันเยอะขนาดนี้มันจะมีเวลามาดูแลให้คุณลุงเหรอครับ
ก็ตอนแรกๆคุณก็ช่วยมันหน่อยสิ ช่วยสอนงานมัน
อ๋อโอเคได้ครับเดี๋ยวผมดูแลช่วยครับ ว่าแต่ว่า คุณลุงเป็นใครอะครับ
ผมเหรอ ลุงรวย
ลุงรวย
อีกแล้วนะ พ่อซื้อที่นี่อีกแล้วเหรอ หนูบอกพ่อแล้วใช่ไหมว่าไม่ต้องซื้ออีกแล้วอะ เมื่อเดือนที่แล้วพ่อเพิ่งไปซื้อจังหวัดนะ หนูไปที่ไหนพ่อก็ซื้อให้หนูทุกที่เลยอะแล้วอย่างนี้เมื่อไหร่หนูจะโตอะ แล้ว ได้ยินว่าพ่อ แอบไปซื้อ สเปซอะไรสักอย่าง อีลอนมุกน่ะพ่อจะไปเทคโอเวอร์เขาใช่ไหม
กำลังดำเนินการอยู่
โอ้จริงปะเนี่ย โอเคแล้ว อีกเรื่องหนึ่งพ่อ หนูไม่อยากขออะไรมากไปกว่านี้แล้วแต่ เรื่อง ค่ายเพลงที่หนูบอกครับ ที่อยากให้พ่อไป ซื้อค่ายเพลงให้หนูหน่อยครับ
เดี๋ยวจัดการให้เอาที่นี่ไปก่อนแล้วกัน
จริงปะเนี่ย ค่ายเพลงเลยนะ ไม่เอาแถวลาดพร้าวนะ เอาไกลกว่านี้นิดนึงได้ไหมพ่อเอาแบบที่หนูชอบเลยค่ายที่หนูชอบเพลงที่หนูอยากจะทำ ขอบคุณพ่อมากอะ หนูรักพ่อมากเลย ขอบคุณพ่อ